สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้เกียรติที่เคารพ ทุกท่าน วันนี้ก็ ไม่ได้เกี่ยวกับงานนะครับแต่อยากจะเอามาให้ท่านผู้ชม ท่านที่ยังไม่เคยเห็นดูครับ นี่คือโดนัท โดนัท เป็นอาหารหมานะครับท่านผู้ชม อาหารหมา ทำเหมือนรูปโดนัทเลย นี่ สวยงามน่ากินมากครับอันนี้คือเขาทำส่งนอกอย่างเดียวครับ เป็นโรงงานแปรรูปอาหารหมาที่ใหญ่มากๆเลยครับ นู่นครับเยอะมากอันนี้ก็เป็นรูปเกลียวมันเป็นกระดูก เป็นเกลียว จะมีรูปทรงหลายอย่างแตกต่างกันไป โดยไม่ซ้ำกันครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น โดนัทเหมือนกันครับท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ แล้วจะให้ดู
รีวิวอาหารหมาด้วย
น่ากินไหมล่ะดูดิ นี่คืออะไรโดนัทป่ะ
โดนัท
ดูดิ แล้วเนี่ย
อะไรวะไม่รู้
โดนัทป่ะ
เบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์อ๋อขออภัยครับพูดผิดครับเขาเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์ นี่ครับ อันนี้คือโดนัทครับนี่เหมือนจริงไหมครับท่านผู้ชมเหมือนมากเลย แต่เขาบอกว่ามันแข็งมากครับท่านผู้ชม เราไม่สามารถกัดได้ครับแต่ถ้าน้องหมานี่กัดได้แน่นอนเพราะว่า กรามของน้องหมานี่จะแข็งแรงมากเลย นี่ครับ
มันมาจากไหนอ่ะ
ดูนี่เลย มันมีหลายรูปแบบรูปอย่างหลายอย่างรูปทรงหลายแตกต่างกันไปโดยที่ไม่ซ้ำกัน อันนี้ก็เป็นอีกรูปอย่างหนึ่งครับเนี่ย มีสีเหลืองกับสีน้ำตาลกับสีขาว ผสมกันหมุนเป็นเกลียว เป็นโรงงานผลิตอาหารหมา ซึ่งอันเนี้ย มันคือหนังวัวหนังควายที่เขาคัดออกที่เขาไม่ใช้แล้ว เขาเอามาฟอกขาว แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ปรุงรส ให้หอมเราไปอบในตู้อบความร้อนปริมาณที่พอดี จึงออกมาเป็น อาหารหมาอันโอชะแบบนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปอีกดูอีกที่หนึ่ง นี่ก็จะเป็นรูปแบบกระดูกครับเหมือนกระดูกเลย ให้ทำหากินดูครับนี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ จะเป็นเกี๊ยวเป็นขนมปังนะเหมือนขนมที่เราซื้อกับร้านโดนัทอ่ะ
ล้อเล่นนะครับจะไม่โดนนะครับ
น่ากินมากเลยแล้วนี่รูป
น่ากินมาก
อะไรก็ไม่รู้ครับเหมือนรูป อะไรไม่รู้มีหางด้วย สวยมากครับท่านผู้ชม มีหาง หัวละท้ายมีหางหัวท้าย สีสันก็สวยงามครับชวนให้รับประทานเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ชม แต่ว่าช่างเล็กคงกินไม่ได้ครับมันแข็ง นี่ครับ เยอะมาก เป็นโรงงานแปรรูปอาหารหมาที่ใหญ่มากๆเลยครับ เราก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานข้างในนี้นะครับ เนี่ย เยอะมากเลยครับท่านผู้ชมดูดิ อันนี้คือนำรอส่งออกนะครับท่านผู้ชมนี่เขาทำเสร็จแล้ว มีรูปแฮมเบอร์เกอร์ โดนัท กระดูก อันนี้รูปอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ดู นึกไม่ออกครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ก็รูปเหมือน ปอเปี๊ยะทอดเลยครับท่านผู้ชม น่ากินจังเลย ก็ เห็นของแบบนี้ก็เอามาฝากท่านผู้ชมครับ ที่ใครที่ยังไม่เคยเห็นครับ แต่ว่าถ้าบ้านใครที่เลี้ยงน้องหมาแล้วก็อาจจะเคยเห็นก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องซื้อให้น้องหมากินประจำครับ สำหรับช่างเล็กแล้วก็นี่ก็คือครั้งแรกที่ได้เจอแบบนี้ครับ ก็เลยนำมาฝาก พี่น้อง เอามา ช่วยกันดูช่วยกันชมครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ อยู่ข้างในนี้ เยอะมากครับท่านผู้ชม เยอะจริงๆครับไม่ใช่เยอะน้อยๆธรรมดาเยอะจริงๆรอเขารอส่งออกครับ ส่งนอกอย่างเดียวครับท่านผู้ชมเนี่ย เป็นถุงขนาดเนี้ยถุงหนึ่งกี่กิโลไม่รู้ ถุงนี้ประมาณ20 โลมั้งท่านผู้ชม20 โล เดี๋ยวจะลองเอาไปให้น้องหมาที่บ้านช่างเล็กดูไม่รู้เขาจะกินเปล่า โอเคนะครับ นำมาฝากกันแค่นี้ครับ โรงงานผลิตอาหารหมาซึ่งทำจากหนังวัวหนังควายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเคยออกคลิปให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วว่า ตอนที่เขาจะมาทำอย่างนี้เขาต้องฟอกขาวแล้วก็เอาไปตากแห้งก่อน ถึงจะมาทำแบบนี้ได้ แล้วก็ผ่านกรรมวิธีการปรุงรสอีกหลายอย่างนะครับท่านผู้ชม มันถึงจะออกมาเป็นแบบนี้ส่งนอกได้และฆ่าเชื้อเรียบร้อยครับ เป็นรูปทรงกระดูกก็มีครับท่านผู้ชมกระดูกใหญ่มากเลย เนี่ย เป็นรูปเกลียวเขียวขาวก็มี เยอะมากๆ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับนำมาฝากแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ รูปทรง สวยงาม น่ากินมากเลยครับเนี่ยดู เหมือนขนมของคนเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เขาบอกว่าคืออาหารหมานะครับ ดูสิ เขาแพ็คกิ้งใส่กล่องใส่ขวดโหลส่งนอกนะครับท่านผู้ชม เยอะมากเลยเนี่ย เป็นหลายหลายหลัง
รีวิวอาหารหมา
นี่ น่ากินไหม ท่านผู้ชมดูเลย เหมือนขนมอะไรสักอย่างที่เราเคยกินกับ ตอนของเล่นเป็นเด็กๆเนี่ยดูสิครับท่านผู้ชมนี่คืออาหารหมานะครับ คนก็กินได้ นี่ครับท่านผู้ชมคนก็กินได้นี่ยัง มีไอ้หัวเชื้อกันชื้นเลยครับท่านผู้ชม เยอะมากเลย เยอะจริงๆเลยครับ เป็นลังเป็นลังๆเลยเป็นใส่พาเลท เตรียมขนส่งขึ้น รถตู้คอนเทนเนอร์ส่งนอกอย่างเดียวเลย เนี่ยใช่หมดเลย นี่คือโรงงานแปรรูปอาหารหมานะครับท่านผู้ชม น่ากินมาก